เดิมทีเนี่ยมันเป็นเงินชดเชยค่าเก็บเกี่ยวนะครับที่ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเคยจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรแต่ว่าปีนี้เนี่ยเปลี่ยนวิธีใหม่เพราะว่าเหมือนว่าเงินชดเชยค่าเก็บเกี่ยว พอจ่ายไปเนี่ยมันไม่เห็น มันจ่ายไปมันก็หายไปหมดแล้วนะครับทีนี้ก็เลยมาเป็นการช่วยผ่านศูนย์การ ศูนย์ของกรมการข้าวแทนเป็นพวกเครื่องจักรนะครับแล้วก็เครื่องจักรทางการเกษตรสำหรับปลูกข้าวการเตรียมดินการแปรรูปต่างๆเพื่อเป็นการลด
บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวล่าสุดเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทความคืบหน้าชัดเจนเป็นแบบไหนจะมีการจ่ายต่อเป็นเงินสดโอนตรงจากธกสเข้าบัญชีหรือไม่หรือจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่จากกรมการข้าวติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศวันนี้บอกเล่าข่าวดีจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่เป็นกระแสอยู่ในขณะนี้นะคะหลังจากที่มีการพิจารณาในเรื่องของงบประมาณภาพรวมของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในเรื่องของงบประมาณทั้งสิ้นกว่า หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทค่ะโดยมีกมธ.ตั้งข้อสงสัยความเป็นมาเกี่ยวกับงบประมาณของกรมการข้าวทำไมงบประมาณกรมการข้าวปีนี้งบประมาณเข้ามาถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทผิดปกติไปไหมขณะที่งบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแค่ สองพัน ล้านบาทเองซึ่งวันนี้กรมการข้าวออกมาแจ้งปรมแล้วก็แจ้งข่าวเรื่องนี้ว่าจะนำเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวอย่างไรค่ะ ล่าสุดกรมการข้าวนะคะออกมาชี้แจงเรื่องประเด็นเรื่องของงบประมาณที่มีการเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งกรมการข้าวบอกว่าเป็นหน่วยงานเล็กๆทำไมงบประมาณจึงได้มีการจัดสรรมากขนาดนี้ซึ่งจากการชี้แจงนะคะจะนำงบประมาณลงไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดกว่า ห้าพัน ตำบลทั่วประเทศนะคะซึ่งผ่านศูนย์ข้าวชุมชนศูนย์ละ สามพัน ล้านบาทส่วนในส่วนของวงเงินนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทซึ่งเดิมรัฐบาลใช้งบประมาณในการอุดหนุนเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ใช้งบประมาณจำนวนมากแต่ในปีนี้จะมีการเปลี่ยนวิธีค่ะคุณผู้ชมเปลี่ยนวิธีจากกรณีการจ่ายเงินสดที่ธกสเคยโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรใครมีห้าไร่ก็ได้รับห้าไร่ใครมีสิบไร่ก็ได้รับสิบไร่เพราะว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทเขาจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาทอยู่แล้วนะคะไม่เกินครัวเรือนละยี่สิบไร่หรือว่ารับสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทแต่ล่าสุดกรมการข้าวออกมานะคะว่าจะใช้งบประมาณส่วนที่เพิ่มเติมมานี้นะคะในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรับเปลี่ยนวิธีใหม่ทั้งหมดค่ะโดยให้เงินผ่านศูนย์ชุมชนข้าวนะคะของกรมการข้าวแทนรวมทั้งให้ซื้อเครื่องจักรทางการเกษตรเพื่อการลดต้นทุนการเกษตรที่ยั่งยืนโดยงบประมาณส่วนนี้จะสร้างความเข้มแข็งแล้วก็ประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรในลำดับต่อไป เอาละค่ะ คิดเห็นอย่างไรนะคะ กรมการข้าวจะปรับเปลี่ยนวิธีใหม่นะคะ ไม่จ่ายเงินสดแล้วให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา โดยธกสก็อาจจะไม่ได้การไม่มีการโอนเงินค่าเก็บเกี่ยวให้แล้ว เปลี่ยนวิธีใหม่ในการซื้อเครื่องจักรลงเป็นรายหมู่บ้าน พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวคิดเห็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ